เกศินี สุทธาวรางกูลค่ะ เป็น Managing Editor นิตยสาร Hello ค่ะ การไปพบลูกค้าหรือการไปประชุมก็น่าจะ คล้ายๆกับการแต่งตัวมาสัมภาษณ์คือหนึ่งต้องเน้นความสุภาพเรียบร้อยไว้ก่อน ถ้าจะต้องแล้วก็ไม่รกรุงรัง อย่างเช่น ข้อมือไม่ควรจะมีกำไล ประมาณ เยอะแยะ เพราะว่าในขณะที่เรากำลังนำเสนอลูกค้าหรืออะไรนี้เราอาจจะต้องเคลื่อนไหวหรือใช้คอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชิ้น basic ที่สำคัญที่ทำให้ดูดีก็ยังเป็น เหมือนเดิมคือการมีแจ็คเก็ตข้างนอก มีเสื้อ เป็น blouse ข้างในที่แล้วแต่สไตล์ที่เราชอบ ถ้าข้างในเป็น ลูกไม้หรือเป็นคอระบายอะไรก็ ที่ไม่เยอะเกินไปนะคะ สิ่งสำคัญคือความพอดีความรู้จักตัวเองเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอย่างเครื่องประดับก็ไม่ควรจะเยอะมาก มุกหรือเครื่องประดับที่แบบเล็กๆที่หูไว้นิดนึง หรือว่า สร้อยคอเส้น มุกเส้นเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ดูดีในทุกโอกาสค่ะ และดูเป็นมืออาชีพด้วย ในการแต่งหน้าทำผมก็เช่นคล้ายๆกับการไปสัมภาษณ์นะคะคือเรากำลังทำงาน เรากำลัง แสดงตัวเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้น การแต่งหน้าทำผมก็ต้องสุภาพเรียบร้อย แต่งหน้าไม่เวอร์เกินไม่ เพราะเราไม่ได้กำลังมาเดินแบบหรือว่ามาโชว์ สไตล์หรือมาโชว์ fashion เรากำลังมาทำงาน เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่ basic ที่เรียบร้อยสุภาพ การแต่งไม่แต่งหน้าเยอะเกินไป ดึงดูดสายตาเกินไป หรือว่าเสื้อไม่คว้านลึกให้ ดู เตะตาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็น basic ที่สำคัญสำหรับ การไปพบลูกค้า การทำผมก็ สิ่งสำคัญก็คืออย่ารกรุงรังอะค่ะ เรียบร้อยเข้าไว้ ถ้าผมยาวเนี่ยการ มัดไว้เป็นมวยหลวมๆข้างหลัง หรือว่า ถ้าไดให้เรียบร้อยไม่ให้มันดูกระเซิงฟูฟ่องอะไรก็โอเคแล้วค่ะ สิ่งที่สำคัญในการแต่งตัว เสมอสำหรับผู้หญิงในทัศนะของพี่ก็คือหนึ่ง เราติดตาม fashion สนุกกับ fashion ได้ แต่ว่าพื้นฐานเราต้องรู้จักตัวเอง รู้ว่าอะไรที่เหมาะสม รู้ว่าอะไรที่ ดี ที่เหมาะสำหรับตัวเองแล้วก็รู้จักการ mix and match การผสมผสานและที่สำคัญต้องรู้สึก ดีกับตัวเองในทุกครั้งที่เราแต่งตัวค่ะ